เขามองเนี่ยเขาก็มองเป็นบริษัทธรรมสอนครับ ไอตัวนี้ ตัวนี้อันนี้ตัวนี้ตัวประกาศนะใช่ไหมอันนี้อันนี้ตัวประกาศอ่ะเดี๋ยวก่อนจะขึ้นตัวประกาศจปเอาตัวของพี่ติ่งขึ้นให้ก่อน อ่าต้องต้องลากที่ไปที่มาให้นิดอันนี้เขาเรียกว่าพรบปีห้าสี่เป็นพรบความปลอดภัยนะถ้าใครเขาพูดถึงกระทรวงแรงงานเนาะกระทรวงสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเนี่ย เอกสารหรือพระราชบัญญัติที่ที่เราคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยคือพรบตัวนี้อ่าโอเคเลื่อนไปที่มาตราสามสิบสองเลยอ่าเพื่อเอมานี่นะ นี่คือตัวหลักใหญ่ของกฎหมายความปลอดภัยนะครับก็คือมาตราสามสิบสองนะ เห็นไหมครับเขากำหนดให้ สถานประกอบการเนาะนายจ้างนะแต่ว่าในโลกใบนี้คำว่านายจ้างเนี่ยจะลงมาทำเหรอเรื่องพวกนี้ไม่มีหรอกนะครับก็มีแต่ลูกจ้างเนี่ยแหละต้องทำแต่ถ้าลูกจ้างไม่ทำเนี่ยคนโดนดำเนินคดีโดนจับคือนายจ้างอ่ะ เราลองดูนะว่า เราต้องเราต้องทำตามมาตราสามสิบสองเอาพูดง่ายๆนะครับพวกเราเนี่ยจะเป็นหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่นะต้องทำตามมาตราสามสิบสองโอเค ไอ้พวกนี้ก็มีอะไรจัดประเมิน ผลกระทบจัดทำแผนส่งผล การประเมินเนี่ยต้องส่งให้ใครให้อธิบดีก็คือพูดง่ายๆก็ต้องไปส่งที่กรมสวัสดิ์อ่ะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทำแล้วเก็บไว้กับบริษัทเก็บไว้กับตัวไม่ได้นะทำแล้วต้องส่งนะครับนะ ตามหลักเกณฑ์เห็นไหมครับใต้ของเอ่อวงเล็บสี่เนี่ยตามหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการและเงื่อนไขในการดำเนินการซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูประกาศอ่าเดี๋ยวจะไปดูประกาศก่อนไปดูประกาศดูว่าถ้าไม่ทำตามมาตราสามสิบสองเนี่ยนายจ้างหรือสถานประกอบการถูกดำเนินคดียังไงเมื่อกี้เมื่อกี้การทำประเมินความเสี่ยงต้องทำตามมาตราสามสิบสองเห็นไหมคราวนี้ในมาตราห้าสิบหกบอกว่านายจ้างผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตราสิบสามมาตราสิบหกมาตราสามสิบสอง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน ปรับไม่เกินสองแสนหรือทั้งจำทั้งปรับนะตรงเนี้ยถามว่าเราไม่ได้เอาโลกสวยนะคือทำเพื่อความปลอดภัยไอ้นั่นก็ใช่ นะไอ้นั่นไอ้นั่นโลกสวยเนาะทำตามเอ่อประเมินความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยนั้นโลกสวยแต่ถ้าเป็นโลกทางกฎหมายคือถ้าไม่ทำเนี่ย นายจ้างหรือสถานประกอบการเนี่ยนะมีโทษจำคุกหกเดือนปรับไม่เกินสองแสนต่อกรรมการหนึ่งท่านนะครับอันนี้ก็ปูเป็นความรู้พวกเราเนาะจะได้ไม่อายคนอื่นเขา ความหมายของการปรับสองแสนบาทเนี่ยคือต่อกรรมการหนึ่งท่านนะครับ บริษัทเรามีกรรมการเจ็ดท่านต้องเอาสองแสนคูณเจ็ดแปลว่าโดนสั่งปรับล้านสี่ แต่ไม่ได้จบที่ล้านสี่ครับนิติบุคคลบวกหนึ่ง แปลว่ากรรมการทั้งหมดของบริษัทใดๆนั้นมีกี่ท่านเอาจำนวนกรรมการมานะครับแล้วก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งคือตัวนิติบุคคลเนาะก็เท่ากับว่าของเราเนี่ยถ้าโดนสั่งปรับสูงสุดก็คือ สองแสน คูณแปด อย่างนี้สำหรับการที่ไม่ได้ทำแค่ประเมินความเสี่ยง แล้วเวลาตรวจ เขาก็อาจจะสุ่มซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มแผนกอะไรอ่ะเกิดข้อหามยามดีไปสุ่มเอาแผนกวางแผนเงี้ยอ้าว เราไม่ได้ทำไว้มันก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะออกคำสั่งเพราะว่าในกฎหมายไม่ได้บอกว่า เอ่อ แผนกไหนที่เขาละเว้นไม่ต้องไม่ต้องประเมินความเสี่ยงเขามองว่าสถานประกอบการบริษัทธรรมสรสาขากระทุ่มแบนอย่างเงี้ยเพราะนั้นเขามีสิทธิ์สุ่มไปได้ทุกหน่วยงานนะครับนะ อันนี้เพื่อให้เรารู้ว่าทำไมเราต้องทำเนาะแล้วถ้าไม่ทำมันจะมีความเสี่ยงหรือมันจะมีผลกระทบ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับสถานประกอบการอย่างไรนะครับนะเอาละหลังจากการปูพรมตรงนี้เสร็จเราจะทำ ประเมินความเสี่ยงอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็พวกพวกพี่ๆหลายคนก็จะชอบถามอย่างเงี้ยบอกไปเลยว่าต้องทำยังไงอ่าแต่ทำไมพี่ติ่งจะต้องแนะนำให้พวกเรารู้ก่อนว่าเฮ้ยทำไมมันต้องทำตามมาตราสามสิบสองนะเนี่ยถ้าไม่ทำมันโดนปรับตามมาตราห้าสิบหกนะ มันดูมีวิชานะพวกเราไม่ได้แบบว่าใครให้ทำอะไรก็ทำไปเรื่อยนะครับเราต้องรู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคราวนี้เรารู้แล้วเราต้องทำเราต้องทำเราจะทำอย่างไรเราก็ต้องไปดูตัวประกาศ นะไอ้วิธีการทำนะ การอ่านกฎหมายนะครับวิธีการทำจะไม่ถูกบอกไว้ในพรบพรบจะเป็นแค่หลักตัวใหญ่ๆว่าต้องทำต้องทำต้องทำเสร็จแล้วจะต้องทำอย่างไรนั้นเราต้องไปดูประกาศ นะเป็นประกาศกระทรวงก็ดีประกาศกรมก็ดีซึ่งอันเนี้ย เราก็ต้องไปค้นดูเอานะครับซึ่งอันนี้ไปค้นมาให้แล้ว ก็ออกมาเป็นประกาศกระทรวงเห็นไหมครับดูนี่พี่ติ่งเสริมวันนี้เหมือนเอ่อแนะนำในเรื่องการดูเรื่องข้อกฎหมายให้นิดนึงนะเป็นพื้นฐานพวกเราเห็นไหมครับประกาศกระทรวงแรงงานตัวนี้มันอาศัยความในมาตราห้าและมาตราสามสิบสองเห็นไหม เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันออกมาเพื่อมาตราสามสิบสองนะโอเคมันให้ทำอย่างไร นะพี่วีระขึ้นไปอ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึง เอ่อเดี๋ยวเวลาใครเขามาคุยกับเราเราเป็นถึงระดับผู้จัดการในองค์กรเอ่อหมื่นล้านเนี่ยเราไม่รู้จักว่าไอ้บัญชีบริษัทมันคืออะไรมันหมายถึงตรงนี้ดูข้อสามนะครับ ในแต่ละประกาศเนี่ยเขาจะบอกว่าสถานประกอบกิจการนะตามบัญชีหนึ่ง บัญชีหนึ่งที่มีลูกจ้างตั้งแต่สองคนแต่ถ้าเป็นบัญชีสองก็คือลูกจ้างตั้งแต่ยี่สิบคนนะเอ๊ะแล้วเราอยู่บัญชีหนึ่งหรือบัญชีสองล่ะอ่ะก็ต้องไปดูที่ประเภทกิจการ ถ้าโรงงานอย่างเราเนี่ยเป็นประเภทอะไรครับ ประเภทสองเนาะเพราะว่าเราโรงงานเราเป็นโรงงานผลิตเราเป็นบัญชีเอ่อสองนะนะเราเป็นสถานประกอบกิจการตามบัญชีสองซึ่งมีลูกจ้างยี่สิบคนอ่าอันนี้เดี๋ยวเราวาร์ปไปดูท้ายประกาศหน่อยไหมว่าการที่เขาจะบอกว่าบัญชีหนึ่งบัญชีสองเนี่ยมันมียังไงเอ่อจปวาร์ปไปดูท้ายประกาศเลย ไปดูชื่อไอ้ไอ้เขาแบ่งบริษัทอ่ะ อ่านี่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 เห็นไหม เนี่ย ถามว่าวันนี้เฮ้ยเราเป็นระดับผู้จัดการเนี่ยเราอยู่ในบริษัทธรรมสอนเนี่ยเขาถามว่าเฮ้ยบริษัทมึงนี่เป็นบัญชีหนึ่งบัญชีสองวะ ไม่รู้นี่อายเขานะเนี่ยเราอยู่บัญชีสองแล้วลำดับที่เท่าไหร่อ่ะ อ่าเราไปดูซิเราเป็นธุรกิจเอ่อสถานประกอบการบัญชีสองลำดับที่สิบสาม นะครับเป็นอุตสาหกรรมผลิตพลาสติก นะโอเคนะเราก็แต่ส่วนถ้าเป็นเอ่อเลปงเลโปเนี่ยเราก็จับไปยัดใส่สิบห้านะครับก็พวกเอ่อประตูหน้าต่างนะครับนะ โอเคนี่ก็เป็นพื้นฐานเรารู้บัญชีสถานประกอบการเราแล้วนะครับว่าเอ้ยไอสถานประกอบการอย่างเราเนี่ยเขาเรียกบัญชีสอง บัญชีหนึ่งก็พวกความเสี่ยงสูงๆอ่ะพวกขุดเจาะสำรวจหาพลังงานระบงระเบิดอะไรก็ว่ากันไปนะเราอยู่บัญชีสองเอาละเราขึ้นไปดูวิธีการทำประเมินความเสี่ยงนะครับเดิมทีเนี่ยเท่าที่ดูในประวัติบริษัทธรรมสอนเนี่ยเคยให้อาจารย์นะครับที่มาจาก Honda เนาะชื่อพี่วิรัตมาช่วย อบรมเกี่ยวกับเรื่องการทำประเมินความเสี่ยงให้พวกเราเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้แบบฟอร์มเราจะใช้แนวคิดอะไรต่างๆเนี่ยจากที่อาจารย์วิรัตท่านเป็นผู้บรรยายแล้วก็อบรมให้พวกเรา ถามว่าแล้ววันนี้เนี่ยเรากำลังจะมาคุยกันเรื่องตามข้อกฎหมายตามประกาศกระทรวงเนี่ยเฮ้ยเราต้องทิ้งความรู้เราทั้งหมดไปเลยไหมไม่ใช่ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนแค่เรามาทำความเข้าใจให้ละเอียดขึ้นแต่หลักการคิดในการทำ เจ เอส เอ เหมือนเดิม อ่านะโอเคเอาเราเอ่อเอาลงมานิดนึงครับ ตามประกาศไม่ไม่ใช่เอาขึ้นนะ ไม่ จะพูดยังไงเออเออเออ นี่อ่าโอเคอ่าเอามาดูข้อห้าข้อห้า นะเนี่ยข้อห้าเขาบอกว่าให้นายจ้างดำเนินการประเมินอันตรายนะครับศึกษาผลกระทบอะไรก็ตามมาตาม เอ่อปึ๊บปึ๊บและแปลเรื่อง ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับนับตั้งแต่ลูกจ้างครบยี่สิบคนนะครับแล้วก็ต้องทบทวนนะแปลว่า เจ เอส เอ ต้องถูกทบทวนทุกสามปีโอเคไหมถ้าพี่ติ่งไม่ได้อยู่ที่นี่เกษียณไปแล้วพวกเราก็ต้องจำไว้ว่า เจ เอส เอ ที่เราจะทำหรือประเมินความเสี่ยงที่เราจะทำวันนี้นะครับมันก็จะต้องถูก รีวิวกันทุกสามปีนะตามกฎหมายตัวนี้นะครับ หรือกรณีที่มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรอุปกรณ์พวกนี้ถามว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องรู้หรือเราต้องซีเรียสนะอย่างในที่เนี้ยเราไม่ได้มีเครื่องจักรเราไม่ได้มีวิธีการทำงานอะไรที่มันจะมีความเสี่ยง พี่ทรหรือพี่ตั้นอาจจะยังไม่ค่อยซีเรียสมากนะแต่ที่จะต้องซีเรียสคือพี่อนุวัฒน์อันนี้ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนกระบวนการการผลิตเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงานหรือมีความเสี่ยงต้องทำ เพราะเวลาถ้าเกิดเหตุคุณจะโดนเรียกตรวจเรื่องพวกนี้เลย ทำหรือยังความเสี่ยงนี้คุณทำหรือยังพอเกิดอุบัติเหตุให้ความเสี่ยงนี้คุณทำหรือยังเขาจะเรียกดูการประเมินความเสี่ยงตรงนี้พอไม่ทำปุ๊บนอกจากคุณผิดกฎหมายเรื่องการไม่ได้ทำตามพรบแล้วคุณยังไปโดน กฎหมายในเรื่องอาญาประมาทไม่ได้ทำตามหน้าที่อีกอันนั้นเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการต้องรับผิดชอบเป็นการส่วนตัวคุณต้องเอาบ้านเอารถไปเข้า ค้ำประกันตัวคุณเองหรือไม่ก็ต้องหาข้าราชการ สี่แปด ไปค้ำตัวคุณเองไม่งั้นคุณก็ต้องติดคุก เรื่องนี้คือสิ่งที่พนักงานที่เป็นระดับหัวหน้าหรือผู้จัดการองค์กรธรรมสอนไม่ค่อยรู้ เพราะไม่ค่อยมีใครมาให้ข้อมูลเรื่องพวกนี้แล้วเราเองที่ผ่านมาสามสิบกว่าปียังไม่เคยมีหัวหน้าคนไหนถูกดำเนินคดี แต่กำลังจะบอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วถ้าคุณลองศึกษาคุณอ่านข่าวคุณจะเห็นว่าตอนนี้สถานประกอบกิจการที่พี่ติคอยส่งให้นะครับนั่นคือสถานประกอบกิจการที่ต่อเดือนต่อเดือนเนี่ยถูก กระทรวงอุตสาหกรรมหรือว่าจะถูกกระทรวงสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเนี่ยดำเนินคดี ภาพการเอากฎหมายมาบังคับใช้พนักงานระดับหัวหน้างานและผู้จัดการชัดเจนขึ้นเรื่อยๆกฎหมายไม่ได้มีเปล่าๆปี้ๆเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนพอมีช่องทางก็คุยกันได้อะไรกันได้เดี๋ยวนี้คุยไม่ได้ถ้าคุยแพงครับ บอกได้คำเดียวเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าแล้วถ้าเราจะต้องทำมันจะต้องดำเนินการอย่างไรอาจจะปอลงมาครับ โอเคนะครับเมื่อก่อนเรารู้จักแต่อะไรครับ เจ เอส เอ เจ เอส เอ เจ เอส เอ นะ ในแง่ของการทำประเมินอันตรายนะครับนะเราเราเข้าใจคำนี้ก่อนนะพี่ติ๋งใช้คำว่าประเมินอันตราย การทำประเมินอันตรายไม่ได้มีแต่ เจ เอส เอ นะกฎหมายบอกการทำประเมินอันตรายมี เจ เอส เอ มี checklist มี what if มี HAZOP มี เอฟ ที เอ มี อี ที เอ มีเอ่อ เฟล เอ่อไอตัวตัวข้อที่เจ็ด เอฟ เอ็ม อี เอ นะครับ ถามว่าทั้งในเจ็ดเครื่องมือเนี่ย มันเอาไว้ใช้ทำประเมินอันตราย แล้วเราจะใช้เครื่องมืออะไรล่ะ ก็ต้องไปดูว่างานของท่านมันมีอะไรบ้าง ไปดูว่างาน ไอ ที เนี่ยมันมีอะไรบ้างวันวันหนึ่งนะไม่ใช่ไปดูว่าเฮ้ย ไอ ที ทำอะไรไม่ใช่แต่ไปดูว่าในกระบวนการของงาน ไอ ที มีอะไรบ้างนะมีปั่นจักรยานไปมีปีนที่สูงไหมมีอะไรไหมเฮ้ยแล้วไอ้ปั่นจักรยานนี่ตกลงจะใช้ เจ เอส เอ หรือจะใช้ เอฟ เอ็ม อี เอ เฮ้ยไฟดูดพนักงานไหมอะไรยังไงเฮ้ยวางแผนตกลงมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างนอกจากการใช้เครื่องไม้เครื่องมือการใช้คอมพิวเตอร์มีอย่างอื่นอีกไหมเฮ้ยมันต้องเข้าไปในลายผลิตไหมมันต้องอะไรไหมแล้วเราก็ต้องมาดูว่าในแต่ละ แผนกในแต่ละหน่วยงานนั้นเนี่ยเขาใช้เครื่องมืออะไรในการประเมิน เฮ้ยมันจะมีโอกาสโดนแก๊สระเบิดไหมมันจะมีโอกาสเอ่อเป็นหกล้มหนีบกระแทกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราก็ต้องมาดูว่าเอาอย่างแรกก่อนขั้นตอนงานมีอะไร สอง เครื่องไม้เครื่องมือมีอะไร นะก็ของของไอทีก็ไปว่าของไอทีนะเอ้ยงานผมมีอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่เครื่องไม้เครื่องมือที่ผมใช้มีไอก็ว่าไปของอนุวัฒน์ก็เหมือนกันนะโรงงานอนุวัฒน์มีขั้นตอนอะไรก็เดี๋ยวเรา list ออกมาซึ่งเราเคยทำมาบ้างแล้วนะครับอาจจะเอามาปัดฝุ่นเอาละพอเรารู้หลักการแล้วว่าเราจะใช้เครื่องมือนะเราเราเราใช้คำพูดเราว่าเครื่องมือนะ เจ เอส เอ คือเครื่องมือตัวหนึ่งในการทำประเมินอันตรายนะครับดังนั้นเราลงมา เรามาดูที่วิธีการทำงานของมันแต่ละอันนะนะโอเคปึ๊บไปได้ลงมาได้อีกครับ มันจะมีพวกแบบฟอร์มไหม
มี
เออ
ไปแบบฟอร์ม
อ่ะมาดูตัวนี้นะครับ เดิมทีนะเดิมทีเราเคยคุยกันเนาะว่าเอ่อสมมุติว่ายกตัวอย่างของพี่อนุวัฒน์ก็ได้เนาะเฮ้ยพนักงานเกิดอันตรายนะครับนะเรายังพอจำไอ้นี่ได้ไหมคำว่า metric metric คืออะไรคือเอาโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นอุบัติเหตุโอกาสนะใช้คำว่าโอกาสนะเอาไปคูณกับอะไร ความรุนแรงนะแหมพี่อนุวัฒน์ลืมแล้วอ่าเอาโอกาสไปคูณกับความรุนแรงมันถึงจะออกมาเป็นตัวเลขค่าค่าหนึ่งนะซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราเกิดเหตุนะอ่าอย่าเพิ่งเลื่อนขึ้นไป เดี๋ยวกลับไปเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราพูดกันเนี่ยว่าเอ้ยอันนี้มันเอ่อโอกาสเกิดเป็นยังไงนะใช่ไหมอย่างเช่นเอ่อของ ของเอาของใครเดียเอาของพี่อนุวัฒน์ก็ได้ นะครับของพี่อนุวัฒน์เนี่ยโอกาสที่เครื่องม้วน นะจะหนีบมือพนักงานเนี่ยมันน้อยหรือมันปานกลางหรือมันมาก นะเมื่อก่อนเราใช้วิธีอะไร เดา นะใช่ไหมเรามีเรามีระดับอยู่เราก็เดาแต่ต่อจากนี้เราใช้ทำตามกฎหมายนะเราไม่เดานะครับโอกาสที่จะเกิดมากหรือน้อยเราอ่านดูเลยน้อยเนี่ยของของของในกฎหมายเขาบอกว่าไงนะมันจะต้อง เอ่อนานแค่ไหนนะตามระยะเวลาความถี่นานแค่ไหนหนึ่งปีหกเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็มากำหนดดูว่าโอกาสที่จะเกิดเนี่ยไอ้ที่เครื่องม้วนเขาเนี่ยจะหนีบมือพนักงานเนี่ยตกลงมันอยู่ระดับไหน อย่าดูแค่ โรงงานพี่หมีคนเดียว เราต้องดูว่าไอ้เครื่องม้วนตัวเนี้ย เฮ้ยในรอบปีนี้ทั้งปีเนี่ยมันมีข่าวหนีบพนักงานไหม ที่โรงงานอื่น สมมุติว่าโรงงานเรามีมีหน่วยงานที่ใช้เครื่องม้วนตัวนี้นะมีโรงงานเอ่อพี่หมีกับโรงงาน พี อี สมมุตินะสมมุตินะเออ พี่หมีอาจจะไม่เคยโดนเลยก็ได้แต่โรงงาน พี อี แม่งโดนอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะเกิดเราต้องไปเอาโอกาสเกิดที่มันสอดคล้องกับการทำงานกับไอ้ตัวนี้จริงๆมันถึงจะสนองเอ่ออะไรอะ ตัวเจตนารมณ์ของการประเมิน นะเฮ้ยตกลงมันน้อยหรือมันปานกลางหรือมันมากจับตัวโอกาสที่จะเกิดให้ได้ก่อนอ่าเอ่อถ้าเป็น ไอ ที นะโอกาสที่เซิร์ฟเวอร์จะระเบิด มันน้อยปานกลางหรือมาก อย่างเงี้ยก็ก่อนจะตอบก็ต้องประเมินเฮ้ยของเราเนี่ยมันไม่เคยเกิดระเบิดเลยเว้ยเออแล้วไอโรงงานอื่นหรือบริษัทอื่นที่มันมีเซิร์ฟเวอร์รุ่นเดียวกับเราเนี่ยเฮ้ยมันเคยไหม เฮ้ยมันเคยเว้ย ปีที่แล้วโรงงานสมมุติว่าเป็นบริษัทไทยพาณิชย์เคยระเบิดเป็นรุ่นเดียวกับเราเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่อยู่ในเกณฑ์น้อย มันอาจจะอยู่ปานกลางหรืออาจจะอยู่มากเฮ้ยเราไปดูเจาะลึกเข้าไปอีกเฮ้ยไม่ใช่ไทยพาณิชย์อย่างเดียวกสิกรแม่งก็ระเบิด ไอ้ ที ที บี ก็ระเบิดเฮ้ยถ้าอย่างนั้นไม่ใช่ปานกลางนะแม่งมากละอย่างเงี้ยเราจะยึดแต่ตัวเราไม่ได้ เราดูโอกาสที่จะเกิดของ สิ่งที่เราไปประเมินโอเคนะเข้าใจตามกันนะคราวนี้เราได้เรื่องของโอกาสแล้วว่าเป็นน้อยเป็นปานกลางเป็นมากเขาก็จะมีเขียนตัวเลขไว้ข้างหลังเพื่อที่เดี๋ยวเราจะจับตัวเลขไปคูณกันออกมาเป็นค่านะครับอ่ะเลื่อนลงมาครับ ความรุนแรง เอาแล้วพอไอ้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันระเบิดเนี่ย มันรุนแรงระดับไหนเมื่อก่อนเราอาจจะไม่มีเกณฑ์เราก็ใช้ เดาเอาอีกนะแต่ต่อไปนี้เราก็มาดูเกณฑ์ตามกฎหมายเลยเฮ้ยถ้าแค่ปฐมพยาบาลเนี่ย ไม่ต้องหยุดงานเนี่ยมันน้อยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าการเกิดเหตุของไอ้เครื่องม้วนของเอ่อที่ลงพี่หมีหรือเซิร์ฟเวอร์ของ ไอ ที ระเบิดเนี่ย ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลโดนจังๆเนี่ยยังแค่เอายาแดงทาเบตาดีนทาเฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็คือน้อยแต่ถ้าโอ้โหพี่ถ้าโดนเครื่องหนีบเครื่องม้วนผมเนี่ยแขนขาดทุกพลภาพเฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าความรุนแรงมันมาก เราก็ต้องมาดูว่าตกลงมันมากไหมหรือมันน้อยอ่าเหมือนกัน ตัวเลขข้างหลังคือหนึ่งสองสามเหมือนกัน นี่พอเราได้โอกาสเราได้ความรุนแรงทฤษฎีของการประเมินความเสี่ยงคือโอกาสคูณความรุนแรงอ้าว เห็นไหมครับโอกาสคูณความรุนแรง ตัวเลข ในตารางคะแนนความเป็นอันตรายเห็นไหมครับนะคะแนนความเป็นอันตราย เราก็มาดูที่ตารางตัวนี้เขาเรียกว่าตารางเมตริกนะมันจะเป็นมากสุดคือเก้า ฮะ ครับครับพี่ธรครับ พี่ธรพี่ธรมีอะไรถามครับ
ผมอยากจะสอบถามอันเมื่อกี้เนี่ย คือไอ้หนึ่งไอ้คือเรื่องโอกาสที่จะเกิดเนี่ยคือ
ครับ
เราไม่ได้อิงจากตัวการทำงานจริงของเราใช่ไหม
เราอิงจากเราเป็นเป็นเป็น priority แรกครับพี่ธร
อ่าเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องการ การอิงจากตรงนั้นเนี่ยผมมองว่าอย่างสมมุติว่าเคสที่ยกมาอย่างเครื่อง เครื่องเอ่อเครื่องพับเครื่องอะไรเนี่ยของอนุวัตหรือว่าอ่าเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ระเบิดเนี่ย
ครับ
คืออย่างเครื่องพับก็ต้องดูว่าอ่าโอเคใช้งานมันทุกวันไหม ถูกไหมถ้า ถ้ามันเกิดเอ่อใช้งานทุกวันแสดงว่ามันก็มีโอกาสมากที่มันจะเกิดอันตราย
ใช่ครับ
อ่าฮะอย่างเซิร์ฟเวอร์เองก็มองว่า ไสยศาสตร์เนาะของมองไม่เห็นน่ะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันจะระเบิดเมื่อไหร่เราก็บอกไม่ได้มันก็มีโอกาสได้ทุกวัน
ครับใช่
อ่าฮะแต่ว่าในส่วนของในส่วนของไอ้อะไรนะไอ้ประเมินความรุนแรงอ่ะ
ครับ
คือการประเมินความรุนแรงเนี่ย มันก็เราประเมินจาก เคสที่มันคิดว่าจะเป็นมากที่สุดถูกป่ะ
ใช่ครับ
อย่างสมมุติว่าอ่ะเซิร์ฟเวอร์ระเบิดไปอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
ที่มันเคยเกิด ครับ
อ่าชิ้นส่วนมันหลุดมากระแทกหน้าแหกอะไรเงี้ยอ่าอันนี้ก็คือคือมองว่าเอารุนแรงที่สุดมาประเมินใช่ไหมครับ
ครับครับ ใช่ใช่ครับแล้วเราเรา
อ๋อ
เอ่อคือของเราเนี่ยเดิมเนี่ยเราใช้ feeling เนาะเราใช้ feeling แต่ว่า ใน ในยุคใหม่ที่ตามกฎหมายจริงๆก็ไม่ใช่ยุคใหม่เรามันก็มีมานานแล้วแต่ว่าเราทำมาสอนเราไม่ได้ทำ อย่างถ้าสมมุติว่าวันนี้พี่ธรจะประเมินว่าเซิร์ฟเวอร์ระเบิดเนี่ย แล้วมันรุนแรงระดับมากเนี่ย พี่ธรต้อง declare ออกมาให้ได้เพราะว่าของเราไม่เคยระเบิดแต่พี่ธรต้อง declare ออกมาให้ได้ว่า บริษัทไทยพาณิชย์ระเบิด ศูนย์ศูนย์เสียเนี่ยเฉพาะเอ่อเรื่องเกี่ยวกับทางด้านทรัพย์สินเนี่ย หมดไปทั้งหมดน่าจะร้อยกว่าล้าน แล้วก็มีคนตายอย่างเงี้ยคือมันมัน
อันนี้
มันต้อง reference น่ะ
อ่า สมมุติว่าถ้าถ้าอย่างเคสเซิร์ฟเวอร์ระเบิดเนี่ยผมถามหน่อยว่าถ้าสมมุติว่าถ้ามันระเบิดแล้วมันมีผลถ้ามองว่ามูลค่าที่มันมันต้องเสียเนาะ คือมองว่า เอ่อข้อมูลเสียหายอันนี้รวมด้วยไหมหรือว่าแค่
ใช่
การบาดเจ็บ
ใช่ ไม่การประเมินความรุนแรงนะครับมันจะเมินจะประเมินทั้งหมดห้าด้านนะครับหนึ่งก็คือเอ่อมันมีคนตายไหมไอ้การที่เซิร์ฟเวอร์ระเบิดเนี่ยเราก็อาจจะดูทั้งในประเทศแล้วต่างประเทศก็ได้นะครับนะคืออย่างที่บอกอะวิธีการหาข้อมูลมา reference เนี่ยเราไม่ได้เอาแต่บริษัทธรรมสอนเพราะธรรมสอนเนี่ยไม่เคยเซิร์ฟเวอร์ระเบิด แต่เราต้องหาข้อมูลที่มา
อือฮึ
reference ก็คือเฮ้ยแล้วถ้าระเบิดเนี่ย เราประเมินเนี่ยว่ามันเคยมีคนตายนะ เอ้ยถ้างั้นแสดงว่ามันไม่ใช่แค่ทายาแดงละอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ติ่งคือ คือเราประเมินแค่ในส่วนของที่มันจะเกิดกับบุคคลถูกปะในส่วนของอันตรายที่จะเกิดกับบุคคลแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับมูลค่าที่อ่าอย่างสมมุติว่า
อันนี้ อันนี้แค่บุคคล เกี่ยว
ในเซิร์ฟเวอร์มี Data อยู่ เท่าไหร่
เกี่ยวครับเกี่ยวครับพี่ธร
เกี่ยวด้วยใช่ไหม
ทั้งอย่างที่พี่ติ๊กบอกอ่ะมันจะมีการประเมินทั้งหมดเนี่ยห้าด้านนะครับด้านแรกก็คือเกี่ยวกับชีวิตร่างกายสุขอนามัยนะครับด้านที่สองจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะทรัพย์สินก็จะบอกอีกน้อยกี่บาทกลางกี่บาทมากกี่บาท นี่คือทรัพย์สินชุมชนนะครับประเมินกระทบกับชุมชนนะครับเช่น ถูกร้องเรียนกี่หลังคาเรือนอย่างเงี้ยครับนะแล้วก็จะมีสิ่งแวดล้อมอ่าเอ่อแล้วก็เอ่อเอ่อโดนแค่ลงข่าวท้องถิ่นหรือโดนลงข่าวระดับจังหวัดโดนลงข่าวระดับประเทศเนี่ยครับเราจะประเมินค่าความเสียหายในด้านต่างๆที่แตกต่างกันนะครับในนี้เนี่ยจะไม่ได้พูดถึงตัว
อืม
ที่เป็นประเมินความเสียหายที่เป็นเม็ดเงินกับชุมชนใช่ไหมข้างล่างไม่ได้ประเมินเนาะมันจะอยู่ในมันจะอยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรม นะครับนะอันนี้จะพูดถึงแต่เฉพาะความรุนแรงที่เกิดกับ พนักงานปฐมพยาบาล นะฮะ อ่าในนี้มีพูดถึงมูลค่านะเนี่ยหรือทรัพย์สินที่มีมูลค่าความเสียหายของกระทรวง สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจะจะดูสองส่วนนะจะไม่ได้ดูถึงกระทบกับสิ่งแวดล้อมกับกระทบชุมชน
อืม
นะ แต่ว่าการทำประเมินความเสี่ยงที่ถูกต้องต้องมองถึงเอ่อเดี๋ยวพี่ติ่งเอามาเพิ่มให้นะครับก็คือจะต้องดูเรื่องของชุมชนนะเดี๋ยวนี้เขาสำคัญมากนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับนะอ่ะโอเคงั้นละตัวหลักที่
ครับ เอ่อพี่ติงเดี๋ยว ผมอาจจะติดผมติดอีกห้องหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะหาเวลาว่างขอคำชี้แนะ
ไม่เป็นไร เพิ่มเติมได้ได้ได้
จากพี่ติ่งหรือพี่วีระอีกสักรอบหนึ่งอันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อน
ได้ ได้ได้ไม่มีปัญหาครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะ step by step พาพาพี่โยพาอะไรทำกันเลยนะอันนี้แค่มาบีฟให้ฟังแล้วเดี๋ยว
ครับ อ่ะครับ โอเคฝากโยด้วยแล้วกันครับ
ได้ครับครับขอบคุณมากพี่ทอนเชิญเลยอ่ะเดี๋ยวผมต่อเลยเนาะอ่ะโอเค
พอดีพี่ติดอีกห้องหนึ่ง ลาละขอบคุณครับ
เมื่อกี้เราได้หลักแล้วเราได้วิธีการคิดแล้วว่าการทำเมตริกก็คือเอาโอกาสไปคูณความรุนแรงนะครับซึ่งในเมตริกที่กฎหมายกำหนดจะเป็นสามคูณสามมากที่สุดก็คือเก้าอาจจะพอดึงขึ้นไปข้างบนครับ ไม่ไอตัวที่เป็นช่องเมตริก ไม่ไม่เออเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเราเราจะได้ตารางอันนี้ออกมาถามว่าวิธีการประเมินอย่างเช่นเอ่อพี่โย ประเมินความเสี่ยงในกระบวนการอะไรนะครับแต่สมมติงานของ ไอ ที เนี่ยมันมีอยู่สองกระบวนการนะครับไอตัวเนี้ยมันคือกระบวนการที่หนึ่งหรือกระบวนการที่สองหรือกระบวนการที่สามอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกันของพี่ตั้นก็เหมือนกันเฮ้ยงานวางแผนมันมีกี่กระบวนการที่จะหยิบมาประเมินความเสี่ยงนะครับอาจจะมองง่ายๆอาจจะมีแค่กระบวนการการเปิดใช้เครื่องคอมพิวเตอร์อันนี้พี่ติ่งสมมุตินะเออมีมีแค่เรื่องของกระบวนการการใช้คอมพิวเตอร์มีอยู่กระบวนการเดียวแล้วก็มีอยู่ สามสี่ ขั้นตอนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราก็ประเมินแค่กระบวนการเดียวเข้าใจไหมแต่ถ้าเดี๋ยวพอไปคุยกับพี่ตั้นพี่ตั้นบอกเฮ้ยงานของพี่ตั้นมีเรื่องของการเดินเข้าพื้นที่ที่จะต้องไปดูนู่นดูนี่อะไรอ้าวเราก็มาดูว่าเฮ้ยการเดินเข้าพื้นที่เนี่ย มันมีขั้นตอนอะไรบ้างมีความเสี่ยงอะไรบ้างพอพอได้ไหมเราเราก็จับไอ้ตัวนั้นเป็นเนื้อเรื่อง แล้วก็เอามาทำประเมินว่าไอ้เนื้อเรื่องนั้นน่ะความเสี่ยงนั้นน่ะมันอยู่ในระดับสูงก็คือเก้าคูณเก้าหรือระดับหกหรือระดับสี่หรือระดับสามก็คือตัวโอกาสคูณ ความรุนแรง อ่ะพอเราได้ตัวตารางเมตริกนี้แล้วเราก็มาดูครับข้างล่างการจัดระดับว่า เฮ้ยแล้วถ้าผลที่มันออกมาเป็นหนึ่งเนี่ย มันต้องทำอะไร เห็นไหมถ้ามันออกมาเป็นสี่เนี่ยความอันตรายแบบเนี้ย มันต้องทำอะไรนะซึ่งสูงสุดนะครับถ้าสูงสุดต้องทำแผนเนี่ยอย่างเงี้ยความหมายคือไม่ได้แปลว่า ทุกกระบวนการที่เรานำมาประเมินเนี่ยต้องทำแผนรองรับเสมอไม่จำเป็นนะอาจจะไม่ต้องทำแผนเอาแค่ติดป้ายเตือนอย่างเงี้ยพี่โจก็อาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าเรื่องนี้อาจจะต้องเอ้ยมันจะทำให้เซิร์ฟเวอร์ระเบิดเพราะนั้นก่อนใช้อาจจะต้องมองว่าให้ใส่ถุงมือสมมุติเลยนะใส่ถุงมือหรือใส่อะไรหน้ากงหน้ากากเพราะนั้นก็ติดป้ายพวกนี้แปะจบละอย่างเงี้ยคือเรามีการประเมินและเรามีการ ทำในเรื่องของการป้องกันหรือรองรับความเสี่ยงนี่คือ output ของมัน และเราก็จะมีไอเอกสารตัวเนี้ยนะอ่าคราวนี้เรามาคุยเรื่องเอกสารละ เมื่อก่อนแบบฟอร์มเราก็ใช้ของเอ่อพี่ บริษัทอื่นนะมาเปลี่ยนหัวต่อไปนี้เราเลิกยกเลิกหมดเลยนะเราทำตามกฎหมายแบบฟอร์มการประเมินอันตรายนะครับเราเรียกว่าปอหนึ่ง ตอนนี้เราไม่เชยละเออเราไม่เชยละเรามีเรามีแบบฟอร์มปอหนึ่งที่เราจะทำไอ้ตัวนี้แหละที่เขาจะมาตรวจทุกสามทุกกี่เดือนนะหกเดือนหรือสามเดือนอ่านั่นแหละก็จะต้องเฮ้ยไม่ใช่มั้งสามปีป่ะ
ปี
<laughs> เออเออนะโอเคนะปอหนึ่งนะครับ ซึ่งไอตัวปอหนึ่งและประเมินความเสี่ยงจะมีพี่วีระนะครับ จะมีพี่วีระเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยกันดู คอยช่วยกันทำในแต่ละหน่วยงานนะ step by step นะอ้าวต่อเลยครับ มีไหมมีปอสองอีกอ่าอ่าเลื่อนขึ้นไปให้เห็นปอสองนะครับ แบบปอสองนี่เป็นแบบรายงานนะครับ ก็ที่จะต้องส่งกรมสวัสดิ์นะครับโอเคหมด เรียบร้อยนะ